ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญของผู้ประกอบการไทย เพราะประเทศไทยจะได้รับบทบาทสำคัญในฐานะเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปค ไทยจะให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในช่วงหลังโควิด สิบเก้า โดยมี BCG โมเดลเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน โดยมีแผนในการสนับสนุนผู้ประกอบการในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมในธุรกิจมากขึ้น การส่งเสริมบทบาทของสตรีในระบบเศรษฐกิจ รวมไปถึงสนับสนุนให้นักธุรกิจและผู้ประกอบการ เอ็ม เอส เอ็ม อี ได้รับข้อมูลอย่างทันท่วงที เพื่อให้สามารถปรับตัวและวางแผนทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อร่วมกันฟื้นฟูความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและผู้ประกอบการไทย ให้พร้อมรับมือทุกความท้าทาย และความก้าวหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน
หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
กลับมาช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ในเช้าวันนี้นะครับอยู่กับคุณกัณณัฐ ภทรสืบนุกูลและผมนันทคมประสาทพรดำเนินรายการครับ
ค่ะ
ช่วงที่สองนี้จะมีสัมภาษณ์พูดคุยกันนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ในเวที เอเปค นะครับของเราก็ถือว่าเป็นโมเดลสำคัญครับที่รัฐบาลประกาศขึ้นมานะครับ BCG Economy นะครับเป็นโมเดลที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจระดับฐานรากได้นะครับโดย BCG เนี่ยบอกว่าเป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจแบบใหม่ที่ต่อยอดจากโมเดลเดิมโมเดลเดิมถ้าจำได้ก็คงจะเป็นเรื่องของ Bio Economy นะครับแล้วก็มาสู่การเป็น
ค่ะ
BCG ที่มีการต่อยอดมาแล้วก็สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับรายละเอียดตรงนี้จะมีการนำ BCG ไปพูดในเวที เอเปค นะครับส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเราจะพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศคุณปฤณัตอภิรัตน์พร้อมกันเลยครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันทคมค่ะ แล้วก็คุณกนณัฐค่ะ
ค่ะเอ่อ
ครับ
ไทยเรากำลังประกาศว่าโมเดลเศรษฐกิจ BCG เป็นแนวคิดเบื้องหลังการกำหนดหัวข้อหลัก แล้วก็ประเด็นสำคัญสำหรับการผลักดันในการเป็นเจ้าภาพเอเปคปีนี้ ก็คงต้องถามนะคะว่ามีหลากหลายเรื่องราวมากเลย แต่ทำไมเราถึงเลือกขับเคลื่อนในประเด็นนี้ และคาดหวังว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจาก BCG โมเดลนี้คะ
ค่ะขอขอเริ่มโดยการเรียนว่าการเป็นเจ้าภาพเอเปคครั้งนี้เนี่ยมีผลประโยชน์ของคนไทยและความท้าทายของสถานการณ์โลกเนี่ยเป็นโจทย์ที่สำคัญ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยโลกกำลังเผชิญเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายหลายเหตุการณ์นะคะเช่นการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระบบการค้าพหุภาคีที่ถูกลดทอนความเชื่อมั่นประสิทธิภาพขององค์การการค้าโลกที่ลดลง กระแสการปกป้องทางการค้า และสงครามการค้าระหว่างมหาอำนาจ
ค่ะ
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบ รุนแรงขึ้น ซึ่งประเทศไทยก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายดังกล่าว
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยยังได้รับผลกระทบ จากพวกเมกะเทรนด์ต่างๆด้วยอะค่ะ
อืม ครับ
รวมทั้งมีโจทย์ด้านปัญหากับดักรายได้ปานกลางและการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รอการแก้ไขโดยเร็วนะคะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ย เราก็มองว่า BCG เนี่ยก็ถือเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่สามารถตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านี้ได้ โดยเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดโดยรวมนะคะของคนในสังคม
ครับ
นี้เนี่ยก็เพื่อ นำไปสู่การเติบโตที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล เมื่อเรานำมาปรับใช้กับการดำเนินธุรกิจ keyword เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการ มีความรับผิดชอบ ตั้งแต่ต้นน้ำคือกระบวนการผลิต ไปจนถึงปลายน้ำคือการบริโภค
ค่ะ
เน้นการนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์โดยเฉพาะการเน้นใช้พลังงานหมุนเวียน การแปรขยะให้มีมูลค่าและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบองค์รวมนะคะเพื่อสร้างความสมดุลในทุกสรรพสิ่ง แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยจึงเป็น ทั้งจุดเริ่มต้น แนวคิดและแนวทางการดำเนินการ ที่จะ ทำให้การดำเนินธุรกิจ และการดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบ มีความสมดุลกับธรรมชาติ และสร้างการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและครอบคลุมให้ประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในระยะยาวต่อไปได้นะคะ
ครับ
ทีนี้ ผู้ผู้ฟังบางท่านก็ก็อาจจะสงสัยนะคะว่า
ค่ะ
อืม
BCG ที่เราพูดถึงเนี่ย
อา
เราหมายถึงอะไร
ค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เลยเลยอยากจะจะขอเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
B C และ G ที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง B เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Bio Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ ซึ่งเน้นการนำนวัตกรรม มาจัดการและสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรชีวภาพ เป็นเศรษฐกิจที่เน้นการใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า ควบคู่กับการรักษาสมดุล
ครับ
ค่ะ
อืม
C เนี่ย
ครับ
ก็คือ circular economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเน้นการใช้ทรัพยากรในทุกกระบวนการให้เกิดประโยชน์ ความคุ้มค่าสูงสุดในสามเรื่องหลักนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีเรื่องของการใช้งานผลิตภัณฑ์เต็มวงจร
อืม
การแปรสภาพเพื่อกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตเพื่อให้เกิดของเสียเนี่ยน้อยที่สุด
ครับ
และตัวสุดท้ายเนี่ยตัวย่อสุดท้ายเนี่ยก็คือ G G เนี่ยก็ก็ย่อมาจาก Green Economy
ค่ะ
หรือเศรษฐกิจสีเขียว ที่มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจ ไปสู่ความยั่งยืนในภาพรวมโดยเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเมื่อเรานำ สามเศรษฐกิจเนี้ยมามาดำเนินการร่วมกันทั้งระบบเนี่ย ก็จะช่วยสร้างโมเดลการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ ซึ่งภาคธุรกิจเนี่ยสามารถนำโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และสร้างกำไรด้วยได้นะคะ
อืม อืม
ควบคู่ ไปกับการรักษา สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน ทีนี้ ขอยกตัวอย่างนิดเดียวค่ะว่า
ค่ะ
ครับ
ประเด็นที่ไทยเนี่ยจะจะให้ความสำคัญในการขับเคลื่อน โมเดลเศรษฐกิจ BCG ในเอเปคเนี่ยตัวอย่างเนี่ยก็มีเช่นเรื่องของการ ส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบและ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใน เอ็ม เอส เอ็ม อี และกลุ่มสตาร์ทอัพ
อืม
การสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน
ครับ
การส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และก็การเงินที่สีเขียวอะค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประเด็นนะคะที่ที่เราอยากที่จะ
อืม ครับ อืม
ขับเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
ในในกรอบเอเปคนะคะค่ะ
ครับ ในโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับ ซึ่งได้รับรู้คำนิยามความหมายต่างๆแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถือว่ามีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ถ้าทำได้นี้ก็ถือว่าจะสร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ความเป็น สิ่งแวดล้อมด้วยไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้มีความสอดคล้องกับข้อริเริ่มแล้วก็การดำเนินการต่างๆของ เอเปค ที่ผ่านๆมาไหมครับ แล้วสมาชิก เอเปคเขาจะร่วมกันผลักดันหรือว่าต่อยอดยังไงได้บ้างครับ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ โมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยก็ก็ขอขอเรียนด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเอเปคนะคะ
ครับ
เพราะเขตเศรษฐกิจสมาชิกหลายแห่งเนี่ยก็ กำลังดำเนินการตามแนวคิดที่สอดคล้อง กับเรื่อง BCG อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อาจจะทำในในลักษณะเชิงแยกส่วนนะคะ เช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องยุทธศาสตร์การเติบโตสีเขียวที่เขาใช้คำว่าเป็น Green Growth Strategy นะคะเป็น
ค่ะ
นโยบายของเขาแล้วก็เรื่องของการสร้างเสถียรภาพด้านพลังงาน เขาก็มีเป้าหมายที่จะลด คาร์บอนเนี่ยภายในปีคศ สองพันห้าสิบ ส่วนแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน และสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็มี แผนในเรื่องของการส่งเสริมแผนงานสีเขียวซึ่งอันนี้ก็เป็นมีมี เป้าหมายเนี่ยเพื่อส่งเสริมการพัฒนา ที่คำนึงถึงมิติด้านด้านสิ่งแวดล้อม
อืมครับ
การที่ เราเนี่ยนำเสนอและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการขับเคลื่อนมิติต่างๆของโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยในการเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยในปีนี้เนี่ย เป็นเสมือนการเน้นย้ำและขับเคลื่อนให้โมเดลเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ย ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น อันเป็นนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในระดับภูมิภาคและระดับโลกให้มีความยั่งยืนกันต่อไปอะค่ะ
อืม
ทีนี้
ครับ
ในในส่วนของเอเปคเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยก็จะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พุทธจายา สองพันสี่สิบ และแผนปฏิบัติการ อาร์ โอ ที อาร์ โอ อาร์ ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะคะซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะค่ะ
ครับ
วิสัยทัศน์ที่กำหนดทิศทางการทำงานและเป้าหมายของ เอเปค เนี่ยไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า โดย BCG เนี่ยจะช่วย ส่งเสริมการบรรลุเป้าหมายของวิสัยทัศน์ดังกล่าวในด้านการส่งเสริมในการเสริมสร้างเนี่ยนะคะการเติบโตอย่างมีคุณภาพ การให้ความสำคัญกับประเด็นท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็การส่งเสริมการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ ไทยเราเนี่ยจะส่งเสริมให้สมาชิกเอเปคเนี่ยร่วมกันผลักดันประเด็น BCG ด้วยการสร้างความเข้าใจ ว่า BCG เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และจุดเด่นของ BCG เนี่ยก็คือการนำแนวคิดสามเศรษฐกิจเนี่ยมาดำเนินการร่วมกันแบบองค์รวม ทั้งนี้เนี่ยไทยจะจัดงานเสวนาเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเรื่อง BCG ให้แก่ที่ประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคและในเวทีต่างๆในตลอดทั้งปี และจะส่งเสริมการใช้แนวคิด BCG เนี่ยผ่านกลไกต่างๆที่ เอเปค มีอยู่ก่อนแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้แน่นอนค่ะ การผลักดันประเด็น BCG ใน เอเปค หลายคนก็คงรอว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมันจะมีอะไรอย่างไร แล้วคนไทยอย่างเราซึ่งปีนี้มารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ เอเปค เนี่ยอาจจะได้รับประโยชน์จากการผลักดัน
ครับ
BCG นี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ใช่ใช่แน่นอนค่ะผลผลลัพธ์ที่ไทยคาดหวังในฐานะเจ้าภาพเอเปค
ค่ะ
ปี สองห้าหกห้า เนี่ยนะคะคือการ จัดทำเอกสารระดับผู้นำที่นำแนวคิดเศรษฐกิจ BCG มาและแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำเนี่ยในการร่วมกันขับเคลื่อน เศรษฐกิจเอเปคเนี่ยไปสู่การพัฒนาที่สมดุล ครอบคลุมและยั่งยืน แล้วก็เป็นการรวบรวมพันธกรณีและการดำเนินการต่างๆในเอเปคเนี่ยที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ อยู่ในเอกสารเดียวกัน
ค่ะ
โดยเราก็อยากจะเน้นเป้าหมายหลักเนี่ยนะคะห้าประการ
ครับ
อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการ จัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศ หรือเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเนี่ยให้เป็นศูนย์ เรื่องที่สองเนี่ยคือเรื่องของการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน
ค่ะ
เรื่องที่สามเนี่ยจะเป็น เรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืน เรื่องที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ และเรื่องที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลดและบริหารจัดการของเสียค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะการการแลกเปลี่ยนเรื่อง BCG ในเอเปคเนี่ยก็จะเป็นโอกาส ให้ให้ประเทศไทยและคนไทยด้วยนะคะก็ได้ได้ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของ
ครับ
เศรษฐกิจสมาชิกอื่นๆ เราอยากจะใช้ประโยชน์จากการที่เอเปคเนี่ยเป็นเวทีในการบ่มเพาะความคิด ซึ่งไทยจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยเมื่อได้นำแนวคิดที่ได้หารือกันในเอเปคมาบ่มเพาะให้เกิด การสานต่ออย่างเป็นรูปธรรม กันต่อไปอะค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้รู้รายละเอียดกันนะครับครับผมเชิญครับท่านครับ
เรา ค่ะ อ๋อเปล่าค่ะคือคือแค่จริงๆอยากที่จะจะเน้นเรื่องนิดเดียวค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าว่าเรื่องในการขับเคลื่อนเนี่ยเราคงต้อง
ครับ อืม
ขับเคลื่อนกัน ในในการพัฒนาที่ที่ยั่งยืนและมีสมดุลเนี่ยเราเราคงต้อง ขับเคลื่อนกันไปแบบอย่างมีองค์รวมนะคะคือคือทุกภาคส่วนเนี่ยมี
อืม ครับ
บทบาทที่สำคัญในในขบวนการนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ดี
ครับ
ภาคเอกชนก็ดีหรือแม้กระทั่งเราทุกคนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อ่า วันนี้ก็ได้รับทราบรายละเอียดนะครับ แล้วก็เราทุกคนก็น่าจะพร้อมใจกันได้ร่วมผลักดันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ BCG โมเดลนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็สิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปก็คือผลลัพธ์ที่จะได้จากนี้
ค่ะ
ในเวที เอเปค นะครับ ที่เราจะขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ก็โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับท่าน แล้วก็ได้ติดตามผลลัพธ์ในภายภาคหน้ากันอีกนะครับ ท่านรองครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
วัน
ค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
นี้ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านปฤณัตอภิรัตน์นะครับ รองอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะ
ค่ะ ก็คงไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้อย่างเดียว แต่เชื่อว่าประเทศไทยในหลายภาคส่วนน่าจะนำ
ครับ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG มาใช้ได้อย่างที่ ท่านรองพูดถึงไปเมื่อสักครู่ก็อย่างเรื่องการจัดการสภาพภูมิอากาศ
ครับ
นะตอนนี้เราก็กำลังพยายามทำอยู่นะ การลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
การ ปรับเปลี่ยนการใช้รถนะที่จะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าในอนาคตอะไรเงี้ยมันก็จะ
อืม ครับ อืม
ลดมลพิษที่มันจะขึ้นไปบนอากาศ ซึ่งซึ่งเราก็ทำอยู่เพียงแต่ว่ามันคงเป็นการศึกษาร่วมกันว่าในในแต่ละประเทศเนี่ยมีวิธีการ
ครับ
จัดการนะอย่างไรนะคะแล้วก็การขับเคลื่อน
อืม
BCG อย่างที่ท่านรองท่านบอกก็คือว่าจริงๆหลายประเทศเนี่ยทำอยู่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเอเปคเพราะมีการผลักดันอย่างก่อนหน้านั้นนิวซีแลนด์เองเขาก็มีการผลักดันเรื่องเอ่อเศรษฐกิจสีเขียวอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งมันก็เข้าข่ายกันอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราก็มาขับเคลื่อนเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่ง
ครับ อืม ครับ ครับ
ท่านนายกเองเนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ประกาศเรื่องการใช้ BCG มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันว่าในเขตเศรษฐกิจเอเปคเนี่ย
ครับ ครับ
นะคะเขาจัดการเรื่องการลดขยะลดของเสียบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศเขาอย่างยั่งยืนการดูแลสภาพอากาศนะคะ
อืม ครับ
ในประเทศของเขาอย่างไรกันบ้าง
ใช่ครับ อ่า ก็เป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจนำมาฝากกันในช่วงสัมภาษณ์พิเศษนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า ติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันต่อช่วงท้ายก็เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคุณกนณัฐก็คือกรณีของท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลของบริษัท
ค่ะ
Star Petroleum
ค่ะ
Refining จำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็
อืม
เอส พี อาร์ ซี นะ คนในตลาดหลักทรัพย์ก็รู้กัน รั่วไหลในช่วงดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม บริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกหรือว่าจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเล ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ คุณอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมควบคุมมลพิษเนี่ย ท่านบอกว่าภาพรวมในการกำจัดคราบน้ำมันดิบที่รั่วไหลออกมาเนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเขาบอกว่ามีการนำสารเคมีที่เป็นตัวไปขจัดคราบเนี่ย สี่หมื่น
ค่ะ
ลิตรนะครับ
ค่ะ
ลงไปขจัดคราบน้ำมันให้เกิดการแตกตัวแล้วก็ย่อยสลายตามเวลาโดยสามารถกำจัดได้ทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตันแต่ก็คงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามผลหลังจากฉีดสารเคมีกำจัดดังกล่าวลงไปว่าจะมีตกค้างไหมอย่างไงนะครับโดยเฉพาะคราบน้ำมันเล็กๆที่กระจายตัวในทะเลหากถูกกระแสลมหรือว่าคลื่นลมทะเลพัดเข้าชายฝั่งและมีประชาชนอาศัยอยู่เนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปกำจัดกันต่อไปตอนนี้ถือว่าสามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วครับโดยจะไม่กระทบต่อชายหาดต่างๆที่มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบนะฮะต่อทรัพยากรทางทะเลอาจจะมีเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้กระทบหนักมากเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
และท่านบอกว่าจากการที่ท่านเนี่ยได้นั่งเรือเข้าไปสำรวจจุดเกิดเหตุน้ำมันรั่วไหลพบปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลจริงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรตอนนี้บริษัทก็มีการสำรวจตรวจสอบจากท่อน้ำมันที่รั่วไหลแล้วก็ไม่พบมีรอยรั่วหรือว่ารูรั่วเพิ่มเติมแต่จำเป็นต้องตรวจสอบปรับปรุงซ่อมแซมบำรุงท่อน้ำมันให้เป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็กำหนดระยะเวลาแล้วจากนั้นจะมีการรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ออกมานะครับที่สำคัญครับบริษัทนะฮะต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งทางแพ่งทางอาญาความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ภาครัฐได้ใช้ดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งหมดด้วยนะครับท่านก็ย้ำว่าตอนนี้นะฮะแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่มีการตั้งวอร์รูมบริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเพื่อติดตามควบคุมการใช้สารเคมีที่มาขจัดคราบน้ำมันตรงนี้นะครับและวันนี้จะมีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ อืมนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวติดตามกันอย่างต่อเนื่องส่วนอีกเรื่องนึงที่ตามกันอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้
ครับ
มีพิธีฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะคะของคุณหมอกระต่ายนะคะก็ในงานก็โศกเศร้าทีเดียวละก็อย่างคุณหมอเจี๊ยบและละนาก็มีการกล่าวคำอำลาเนาะไว้อาลัยกับคุณหมอกระต่ายคือคือเป็นเพื่อนกันแต่คุณหมอเจี๊ยบก็บอกว่าอาจจะไม่ได้สนิทกันแบบว่ามากเพราะว่าต่างคนถึงช่วงเวลาที่ทำงานก็แยกย้ายกันไปทำงานแต่ว่าก็รู้จักกันมาตั้งแต่เหมือนเริ่มเรียนหมอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อใช่ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็เพื่อนๆหมอที่รู้จักกับคุณหมอกระต่ายก็ก็เรียกได้ว่าเขากลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดคำอำลาว่าคุณหมอกระต่ายมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะก็เป็นคน น่ารักจิตใจดีสดใสอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าใครได้เข้าไปฟังคลิปก็จะได้ยินเสียงสะอื้น
ครับ อืม
ร้องไห้ของหมอเจี๊ยบนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัดไปเห็นภาพของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อของหมอกระต่ายก็เป็นหมอเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะก็เรียกได้ว่ากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวเลยนะคะ ก็ต่อเนื่องกันนะคะเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นสำคัญมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าความปลอดภัยบนท้องถนนนั้นมันอยู่ตรงไหนอย่างไร เมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์เนี่ยแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานต่างๆอย่างกองบัญชาการตำรวจนครบาลกระทรวงคมนาคมกระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปบริเวณแยกพญาไทแล้วก็บริเวณทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ก็คือเป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์นะคะหรือว่าคุณหมอกระต่ายเสียชีวิต
ครับ อืม
ก็ท่านก็ไปลองข้ามถนนด้วยตัวเองหลายคนอาจจะได้พอเห็นภาพแล้วท่านไปเองท่านยังบอกเลยบอกว่า
ครับ
ยังกล้ากลัวๆเหมือนกันเลยที่จะข้ามถนนเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
อืม ครับ
จุดอ่อนสำคัญของจุดที่เกิดอุบัติเหตุคือไม่มีสัญญาณไฟข้ามถนน
อืม
แล้วก็อยู่ใกล้แยกพญาไท
ครับ
ทำไมคะรถส่วนใหญ่พอเห็นสัญญาณไฟเขียวใช่ป่ะก็ขี่ขับขี่กันมาอย่างรวดเร็ว
อ๋อ สตาร์ตออกตัวมา ก็คือใส่เต็มที่มาเลย
ใช่คือใส่เต็มที่อ่ะนะคะทางตรงด้วยไงนะ
อืม ครับ
และอีกอย่างคือมีหลายช่องจราจรด้วยก็อาจทำให้ผู้ขับขี่ช่องทางขวาสุดเนี่ยไม่เห็นคนข้ามทางคือส่วนตัวจากที่ได้ลองข้ามทางม้าลายแม้จะมีตำรวจจราจรหยุดรถให้ท่านก็รู้สึกกังวลอ่ะอย่างที่บอกนะคะ
ครับ ครับ
โดยจากนี้เดี๋ยวจะไปหารือร่วมกันกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมปัญหาที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้งลักษณะทางกายภาพสัญญาณไฟเครื่องหมายบนพื้นทางและก็ทางม้าลายกำหนดแนวทางการปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยซึ่งบางส่วนมีข้อเสนอมาว่าทางม้าลายทุกจุดควรมีกล้องวงจรปิดในการตรวจจับผู้ฝ่าฝืนที่ไม่หยุดให้คนข้ามอ่า
ครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอนะซึ่งเดี๋ยวคงได้มีการพูดคุยกันว่าอันไหนเหมาะสมที่สุด
อืม ครับ
ขณะที่มาตรการเร่งด่วนเนี่ยอาจมีการติดตั้งป้ายกำหนดความเร็วควบคู่กับการเพิ่มสิ่งชะลอความเร็วและไฟส่องสว่างก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ามีถนนที่ทำเป็นคลื่น
ครับเป็นเป็นคลื่น
อ่าเพื่อที่จะให้ชะลออ่า
ๆ ให้มันแบบลดสะเทือนหน่อย
ใช
หรือว่าอาจจะเป็นสีพื้นถนนที่
่ อะไรเป็นสีแดงอ่าให้
อ่า สีแดงเข้มให้เห็นชัดเจนแต่ไกลอะนะ
สะท้อนตาขึ้นมาหน่อยนะคะจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่คุณจะต้องชะลอความเร็วนะคะหรือว่าไฟส่องสว่างในพื้นที่เวลากลางคืน
อา ครับ ครับ อืม
อ่าเวลากลางคืนเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะที่อาจจะต้องร่วมกันแก้เหมือนกันเพราะว่าบางทีก็มองไม่เห็นคนที่จะข้ามถนนนะคะแล้วว่าบางทีพอแสงไฟคุณนันทคมเวลามันส่องไปอ่ะพอมันสะท้อนบางบางทีมันเข้าตาเราอ่ะคนขับขี่อ่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ยิ่งทำให้มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างเกิดอุบัติเหตุไปบ่อยครั้งเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ
บริเวณทางม้าลายที่เป็นจุดเสี่ยงหรือว่ามีผู้ใช้ที่เป็นจำนวนมากเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็เขาจะทำกันก่อนสำหรับมาตรการเร่งด่วนซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับว่าปัจจุบันการบังคับใช้กฎหมายจราจรยังมีจุดอ่อนเพราะฉะนั้นกรณีนี้จะเป็นบทเรียนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างดีที่สุดที่ผ่านมามีการปรับแก้กฎหมายนะคะเพิ่มโทษผู้ขับขี่ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรข้ามทางจากโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเป็น สี่พัน บาทอยู่ระหว่างการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาและก็มีผลบังคับใช้เดือนกรกฎาคมหกห้าซึ่งกฎหมายใหม่นี้เนี่ยจะมีอัตราโทษปรับในข้อหาอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
แล้วก็การตัดคะแนนความประพฤติด้วยอาจจะต้องนำเรื่องนี้มาใช้ก่อนหน้านี้
อืม
เอ่อ เรากระทรวงคมนาคมเขาทำเรื่องการตัดคะแนนตัดแต้มแต่เป็นรถโดยสารสาธารณะใช่ไหมคะในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคือถ้าคุณทำผิดกฎนู่นนี่นั่นก็จะมีการตัดแต้มตัดไปจนหมดเนี่ยคุณก็จะโดนพักใบอนุญาตคือคุณขับขี่ทำมาหากินไม่ได้
ครับ อืม ครับ
แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าตัดคะแนนความประพฤติมันจะมีผลอย่างไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกันหน่อยว่าความชัดเจนของการตัดคะแนนต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎหมายนะคะไม่ทำตามกฎจราจรแบบนี้แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอ่าคืออะไรบ้าง
อืม ครับ
นะคะ
ใช่ครับ ก็สำหรับพื้นถนนเนี่ยตอนนี้หลายที่ก็พยายามแก้ไข มีการ
ใช่
อ่า ลงสีลงอะไรให้ชัดเจนขึ้น เพราะบางที่นี่ทางม้าลายนี่สีซีดมากเลยนะฮะ สีแบบดำคล้ำนะครับ กลืนไปกับสีของถนน
ใช่
ยางมะตอยเลยนะครับตอนนี้ก็เลยมีการพยายาม
ใช่
อ่า ปรับปรุงให้มันเห็นชัดขึ้น
ทำใหม่
ติดฟงติดไฟให้มันสว่างขึ้นอะไรขึ้น
ทำสีใหม่ ใช่
จะได้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็คนที่เห็นก็จะได้ชะลอความเร็วกันด้วยครับ ขณะที่ เอ่อ การเอาดำเนินคดีนะครับ การเอาผิดกับสิบตำรวจตรีนรวิทย์นั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ โดยเป็นลักษณะของฐานขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความเดือดร้อนของผู้อื่น หลังจากแจ้งไปแล้วเจ็ดข้อหา แล้วก็ถ้าตรวจสอบพบว่ามีการขับเร็วเกินพรบจราจรทางบกเนี่ยที่มีการกำหนดความเร็วไม่ได้แยกประเภทขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจความเร็วจากผู้เชี่ยวชาญของกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันอยู่นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงก็คือการออกมาระบุว่าการบวชของสิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าพระนรวิทย์
ค่ะ อืม
ไม่ได้มีข้าราชการตำรวจระดับนายพลไปร่วมงานแต่อย่างใด มีเพียงพันตำรวจเอกระดับผู้กำกับการสถานีตำรวจคนนี้เป็นผู้บังคับบัญชาของบิดาของสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยร่วมงาน
อืม
หลังจากมีการแจ้งขอลาอุปสมบทเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลไปก็มีคนที่ไปร่วมงานบวชประมาณสัก ห้าหก คนเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็การบวชก็เกิดจากความตั้งใจจะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตอย่างแท้จริง ไม่เกี่ยวกับการรับโทษทางอาญาที่เจ้าตัวเขาบอกว่าพร้อมที่จะรับโทษทั้งหมดนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการประชุมแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจเองท่านบอกว่าน้อมรับแล้วก็ต้องการจะแก้ไข แล้วก็จะมีการนำข้อเสนอแนะต่างๆครับ ไปเสนอต่อคณะกรรมการระดับชาติที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมกันต่อไปนะครับ
อืมนะคะก็เป็นประเด็นกันพอสมควรทีเดียวเรื่องการบวชได้หรือไม่ได้นะคะแต่ก็
ครับ
อ่ะหลากหลายแง่มุมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บวชแล้วก็ตอนนี้ก็ลาสิกขากันออกมาแล้วแล้วก็เห็นว่าจะมีการนุ่งขาวห่มขาวนะคะเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณหมอกระต่าย
ลาสิกขาแล้วอืม ครับ อืม
เมื่อวานนี้ทาง
ครับ
พระนรวิทย์นะคะนะก็มีการขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมรุแล้วก็เดินทางออกจากวัดทันทีนะคะลาสิกขาแล้วก็ออกจากวัดทันทีอ่ะนะคะก็เป็นเป็นเรื่องที่หลายคนคงติดตามอ้าวหมดเวลาแล้วนะสำหรับรายการบันทึกสถานการณ์นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ดิฉันกานต์ณัฐ
ครับ ครับ
ภาธรสืบนุกูลค่ะ
ครับ และผมนันทคมประสาทพรนะครับ ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกับบันทึกสถานการณ์กันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ